สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องถามป้าจวนเพิ่มเติมนิดนึงว่าผู้หญิงตัวคนเดียวเลี้ยงลูกด้วย แต่ทำอาชีพเมื่อสักครู่นี้เท่าที่จับใจความได้เนี่ยนะ ทั้งตัดผ้าเย็บผ้า ขายข้าวแกง เลี้ยงหมู เลี้ยงลูก แล้วก็เป็นครู มีอะไรอีกไหมฮะที่ทำในช่วงนั้น
ก็ให้อะไรก็ช่างให้แต่มีเป็นเงินขึ้นมาได้
โอ้ แล้วแล้วแล้วเรามีการบริหารเวลาตัวเองหรือผ่านช่วงเวลานั้นได้ยังไง เพราะว่าคนคนเดียวเนี่ยทำตั้งหลายอย่างในวันเดียว มันผ่านมาได้ยังไงฮะ
นั่นสิก็คิดเหมือนกันผ่านได้ยังไงสมัยนั้นเราก็วิ่งมากเลยคือมีความรู้สึกว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยนะมันไปสนุกไปกับงานเพราะเราอยากได้
<laughs> ครับ
เพราะว่าเรามีหนี้สินเยอะ
ครับ
นะคะแล้วเราทำยังไงเราจะทำตรงนี้ให้มันเป็นเงินเป็นทองมานิดๆหน่อยๆแล้วก็ก็เอา
จำได้ไหมว่าตอนนั้นนอนวันละกี่ชั่วโมง
นอนน้อยมาก
ฮะ
แต่เหมือนเทวดาเลี้ยงเนาะร่างกายก็แข็งแรง
เออ
ถามจริงไม่เคยบอกจริงเลยว่าป่วยไปคลอดลูกอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรอีกเลยนะคะเป็นคนที่แข็งแรง
ครับครับ ครับ
โชคดีเทวดาเลี้ยง
ครับ
นะคะ
เราก็เลยเลยรู้รู้สึกได้ว่าเราผ่านช่วงนั้นมาได้ เพราะเรามีแรงบันดาลใจที่ที่ที่มากเกินกว่าความลำบากที่เราเจอ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่าพอแรงบันดาลใจเราเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าความลำบากที่เราเจอเนี่ยทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ แต่ว่าในที่สุดทำหลายอาชีพเนี่ยได้อะไรจากการทำหลาย ๆ อาชีพนั้นบ้างฮะ ตัดผ้าขายข้าวแกง เลี้ยงหมู มันสมใจนึกไหมมันเป็นไปอย่างที่นึกไหมว่าเงินมันไหลมาเทมา
มันเป็นบทเรียนให้เรารู้เลยนะคะอย่างเช่นตัดผ้าเมื่อก่อนนี้คิดว่าเออเราจะเกษียณออกมาก่อนเราจะมาเป็นช่างเย็บผ้าพอมาคิดได้นะวันนี้ตาเรามองไม่เห็นแล้วเรามาทำตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อ่า ครับ
จะเป็นช่างทำผมช่างทำเล็บก็ไม่ได้แล้วเลี้ยงหมูเลี้ยงดูแล้วเลี้ยงแล้วอีตอนมันเล็กๆมันมีราคาตัวละเท่านั้นเท่านี้พอถึงเวลาขายถึงเวลามันราคาตก
ครับ
ขายขาดทุนเรียนจบแล้วเลยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เคยคิดในใจว่าเอ๊ะมองไปที่ที่คนขายก๋วยเตี๋ยวถ้าฉันบอกก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แล้วฉันบอกว่าก๋วยเตี๋ยวตรงนี้อร่อยคนนี้ทำทำแล้วก็ไปขายตรงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันยื่นมาให้เราด้วยนี่น่าจะดีนี่คือความคิดสมัยนั้นไม่ได้รู้ว่าธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่าย
ครับ ครับ
เป็นแบบนี้มาคิดถึงณวันนี้จริงๆนะเอดป้าคิดว่าเมื่อก่อนถ้ามีธุรกิจเครือข่ายป้าคงจะทำตั้งแต่นู้นนั่นแหละป้าคงจะไม่ลำบากยากจนมา
ครับ <laughs> คือเหมือนกับว่าเราผ่านการลงทุน
ในอดีตนะคะ ค่ะ
ผ่านการทำเขาเรียกว่ากิจการส่วนตัวแล้วกันนะ ขายข้าวแกงเลี้ยงหมูตัดผ้าเย็บผ้ามันถือเป็นกิจการส่วนตัว
ค่ะ ดู
เราเราได้ประสบการณ์และได้บทเรียนว่ามันไม่ง่าย
มันไม่ง่าย
ฮะแต่พอพอหลังจากนั้นเนี่ยเรา ประสบภาวะนี่เรียกว่าขาดทุนไหมฮะ
ขาดทุน
มีหนี้สินไหมตอนนั้น
มองมีหนี้สิน
อ่า จากเดิมตั้งใจจะมีเงินเก็บ กลายเป็นยิ่งดิ้นยิ่งมีหนี้ผมพูดถูกไหมฮะ
ถูก ถูกค่ะ
พอ พอเรามี มีหนี้มากขึ้นจากการดิ้นรนแท้ๆเลยนะ ไม่ได้ไปทำอะไรผิดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตช่วงนั้นหาทางออกยังไง
หาทางออกยังไง
ด้วยการไปเลือกดูธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจขายตรง
เลือก ค่ะเลือกดู
ผ่านมาหลายบริษัทไหม
ผ่านมาหลายบริษัทมากแล้วก็ไปดูไปดูแล้วมาเปรียบเทียบ บางบริษัทบอกเอาเงินมาลงทุนเลยนะ
ครับ
ป้ามานั่งมองคิดไปลงทุนตายเลย
ฮะ
คิด ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ดูไปดูมามันมันไม่ใช่ก็หลุดออกมา
ครับ
มันเป็นบทเรียน สุดท้ายมาเจอกิฟฟารีน
ครับ ก็เลยรู้
ตอน
รู้ รู้สึกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะอะ
เยอะเยอะรู้เลย
เรียกว่าทะลุปุโป่ง
ทะลุเลย
เลย เลยมองออกเลยว่าแผนการตลาดแบบนี้แหละ
อย่างนี้
น่าจะใช่
ใช่ และ
อืม
ทำมาเยอะมากจนสุดท้ายทุกวันนี้ใครถามว่าทำอะไร กิฟฟารีนเป็นตัวสุดท้าย
ครับ ครับ
สุดท้ายจริงๆและเป็น ถามในใจของป้านะกิฟฟารีนมันไม่ใช่เรื่องยากเลยง่ายๆเองเพียงแต่ในช่วงแรกมันทำยากหน่อยเพราะหนึ่งคนไม่รู้จักแบรนด์นะคะเพราะคำว่ากิฟฟารีนเขายังเอ๋ออยู่เลยมันคืออะไร
ครับ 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 ครับ
นะคะในช่วงแรกเพราะป้าอยู่ในช่วงแรก
ครับ
ยอดยอดทำก็สูงนะคะ
ครับ
อะไรต่างๆก็ไม่ได้เหมือนนี้เหมือนแบบนี้ศูนย์ก็มีไม่กี่จังหวัดอีสานใต้เรานะคะ
ครับ เรียก เรียกว่าลุยหนัก
อะลุยหนัก
ช่วงแรก
ลุยหนัก
ครับ
ช่วงแรกมากเลยเดินทางระยะไกลมากเลยงานอบรมงานสัมมนาก็ยังไม่มี
ครับ
ซึ่งคนที่อยู่ในช่วงแรกได้หลายคนถามว่าทำไมป้าอยู่ป้าคิดเอาเองว่า ถ้าที่สุรินทร์ เราไม่อยู่แล้วใครจะอยู่
ครับ
อะไรอะไรไม่ใช่ง่ายแต่เราต้องเป็นทัพแรกแหละที่ต้องอยู่เพื่อยืนหยัดที่จะให้กิฟฟารีนอยู่ได้
ครับ ครับ
ป้าเลยคิดว่า ถ้าเราคิดเหมือนคนอื่นเขาเราหยุดไปแล้วกิฟฟารีนจะโตได้ยังไง
อืม
เราต้องทนอยู่ตรงนี้เพราะมันเป็นงานที่ง่ายรู้ว่าคุณหมอต้องพัฒนาแน่
ครับ
คนเราจะอยู่กับที่ไม่ได้เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยอยู่คู่กับกิฟฟารีนตั้งแต่ต้นจนบัดนี้
เหมือน เหมือนกับตอนตอนนั้นเนี่ย ด้วย ด้วยเพราะผ่านโลกธุรกิจขายตรงมาเยอะ
เยอะ
จึงทำให้เปิดใจกับกิฟฟารีนเนี่ยได้ ได้ง่ายขึ้น เพราะเหมือนกับเรียนรู้ประสบการณ์ในอดีตมาแล้ว
เพราะว่าแต่ละอย่างสินค้าก็แพงค่าสมัครบวกสินค้าโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดาที่เขาบอกนะคะแต่อันนี้เป็นธรรมชาติ
อ่า อ่า ครับ
เหมือนกับว่ามันก็เป็นของซื้อซ้ำซ้ำอีกซึ่งเราไม่เคยเจอแล้วมาเจอเพราะเราผ่านมาเยอะไงเราก็มาเจอตรงนี้
ครับ ครับ พอมาเจอกิฟฟารีนแล้วปิ๊งเลย
ปิ๊งเลยค่ะ
ครับ คาดหวังอะไรจากธุรกิจกิฟฟารีนในตอนนั้น ตอนแรกเขาบอกคนเราทุกคนสมัครเนี่ย มันมีความต้องการต่างกัน
ค่ะ
บางคนต้องการจะซื้อสินค้าใช้ แต่ป้าจวนคาดหวังอะไรจากการเข้ามาทำกิฟฟารีน
ป้าคิดว่าเพราะตอนคิดตอนแรก ตอนตั้งเป้าหมายตอนแรกใช่ไหมเออเนาะประกันสามร้อยก่อนสามร้อยประกันชีวิตใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเราหาคนหนึ่งคนตั้งเป้าหนึ่งปีค่ะ
ครับ
หนึ่งปีถ้ามีคนร้อยคนอยู่ในใต้องค์กรเรานะคะหนึ่งปีซื้อประกันคนละสามร้อย
อืม ครับ
สามหมื่น
ครับ
มันไม่ใช่น้อยสำหรับเรา
ครับ
นี่คือตั้งเป้าแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้คิดรู้
อืม
upline มาพูดตอนแรกแผนการตลาดเราไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ว่าเออนะเป็นสินค้าที่มีประกันอู้ทำไมจะดีจังบริไม่เคยได้ยินบริษัทไหนเลยมีประกันชีวิตที่ฟังฟังมาไม่เคยมี
ครับ
ถ้าตรงนี้เป็นประกันชีวิตมันมันน่าจะทำได้นะเพราะทุกคนก็ต้องกลัวตัวเองประสบอุบัติเหตุคนจะรู้ไหมล่ะว่าจะเป็นอะไรตายอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับครับ
ก็เลยมาตั้งคิดไปถ้าหนึ่งปีทำไม่ได้ค่อยเลิกทำ
ครับ
นี่คือตั้งเป้าไว้
ครับ
เราก็ตั้งเป้าไว้ตั้งหนึ่งปีอย่าบอกนะคะว่าตั้งน้อยๆจะทำได้
อา
หนึ่งปีพอทำไปทำมาคนมันเกินร้อยคน
ครับ
เราก็เลยอยู่ได้นะคะ
ครับ รายได้ก็เป็นไป ไปตามที่หวังไว้
คือตอนแรกป้าต้องการแค่เดือนละสามพันเองเพราะตอนนั้นป้ามีเงินเดือนติดลบเดือนละหกพัน
ครับ
เออถ้าได้สามพันมาไอ้ไปยืมเขาหมดที่ยืมแล้วอ่ะยืมคนนั้นคนนี้มันหมดแล้วอ่ะ
<chuckles> ครับ
เงินเดือนติดลบต้องเข้าใจสมัยก่อนเงินเดือนติดลบนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือไม่ลบแล้ว
อา
ตอนนี้เราไม่ค่อย
กะกะว่าจะเอา สามพัน ก็พอแล้ว
กะแค่เอาสามพันเนี่ยค่ะพูดง่ายๆเองว่าสามพัน
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ก็สามพันคิดง่ายๆนะคะไม่ได้คิดลึกว่ามันจะต้องเป็นบอลเป็นอะไรไม่ได้คิดเลยค่ะคิดคิดแค่นั้นค่ะ
อา ครับ แล้วเป็นไงครับ สามพัน บาทมันได้มาในเดือนไหน?
สามพันบาทมันได้มาในเดือนแรกแล้วค่ะ
เดือนแรกก็ได้แล้ว
ค่ะเพราะมันโอ้โหมันได้เกินนะเนี่ยมันได้เกินเป้าเกินความคิดตอนนี้ก็เลยมีความคิดว่าอนาคตเราต้องได้ดีแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
เหตุผลที่ป้าทำตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าป้าเป็นคนหนี้เยอะเป็นครูก็จริง
ครับ
นะคะแต่เวลาไปไหนมาไหนเขาก็รังเกียจดิฉันเพราะครูเป็นคนจนครูจนเนาะเออมันก็ไม่เหมือนคนที่เขามีตังค์แต่ในใจของเราเราคิดว่าสักวันหนึ่ง
<chuckles> ครับ
เราจะต้องยืนหยัดคู่และอาจจะดีกว่าหลายๆคนก็ได้
ครับ
สักวันหนึ่งเราจะต้องยืนผงาด
อืม
ให้ได้
เหมือนกับเรา เราตั้งธงไว้พลังในใจมี
พลัง พลังเลย ค่ะ
ผมถามนิดหนึ่งว่า ถือว่าเป็นโอกาสดีที่
ค่ะ
ที่ ที่เราได้มาเจอ Giffarine
ใช่
ช่วงเวลานั้นน่ะ ที่เราผ่านอาชีพมาเยอะ ๆ มีหนี้สินมาก ๆ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่สำเร็จในอาชีพที่เราทำก่อนหน้านี้มาเนี่ย เรามีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงครับ?
ให้กำลังใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไปหาคนวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราต้องหาไปเรื่อยนั่นคือวิชาของเราเราจะได้มาทบทวนว่าเราพูดถูกหรือผิดเรามาลองทวนดูว่าเราพูดอย่างไรเขาจึงไม่เข้าใจเรา
ครับ อา อืม
เพราะว่าตอนที่ upline มา upline ก็มาแค่แป๊บๆเอง
ครับ
รู้สึกวันที่มา upline เรามาแค่ ประเดี๋ยวประดาว แล้วเราก็บอกว่าเราก็บอกกลับไปเหอะเดี๋ยวเราจะทำเองเราก็วิ่งลุยทำเองเพราะเราเป็นคนที่
<chuckles>
ป้าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ครับ
ป้าคิดว่าถ้าคนนั้นทำได้คนนี้ทำได้เราก็ไม่ได้ต่างจากเขาเลย
ครับ
เป็นแรงบันดาลใจว่าเราก็ไม่ต่างจากเขาถ้าเรียนในห้องเดียวกันเราอาจจะเก่งกว่าเขาก็ได้
ครับ ครับ
เพราะเราเอามาเทียบตรงนี้
ครับ
เราจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ
ครับครับ
คือนี่คือนิสัยของป้าแล้วก็เป็นคนที่ เขาว่าอะไรทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้
อืม
เขาบอกว่าขับรถยากเราต้องขับให้ได้
ครับ
นะคะแล้วก็เขาบอกขับรถในในจังหวัดต่างจังหวัดกับกรุงเทพต่างกันมันคงไม่ต่างกัน
อืม
ป้าก็กล้าลุยเข้ามาในกรุงเทพเลย
ครับ
วันแรกที่เอารถเข้ามาในกรุงเทพ ป้าไม่กล้าบอกสามี ป้าเข้ามาถึงกรุงเทพบอกขณะนี้ฉันอยู่กรุงเทพแล้ว
ครับ
นะสมัยก่อนเนาะโทรศัพท์ มีแต่โทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ตู้
ครับ
ยังพากันทำจนเดี๋ยวนี้นะคะให้ข้อคิดเลยโทรศัพท์มีทุกคนคนละหลายเครื่องนัดหมายกันไม่จำเป็นจะต้องไปบอกถึงบ้านสมัยกิฟฟารีนเปิดใหม่ๆปีสามเก้าโทรศัพท์ก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ
เออต้องใช้เพจด้วยนะบางที
เออแล้วต้องไปตามเดี๋ยวนี้นะมันง่ายเพราะป้าก็ต้องมองอนาคตไงป้าก็มองข้ามช็อตไปเรื่อยๆว่าอนาคตเราต้องสบายอนาคตเราต้องสบาย
<chuckles> ครับ ครับ
และณวันนี้ป้าก็บอกว่าโอ้โห ไม่อยากบอกถ้าบอกรายได้ทุกคนจะอิจฉาอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ไว้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าการผ่านช่วงชีวิตแบบนั้นมาจนสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ย คนที่ไม่มีเขาเรียกว่า ชีวิตติดลบอะ แต่ก็สามารถที่จะมาทำธุรกิจกับกิฟฟารีนได้ แล้วจากลบชีวิตของเธอกลายเป็นบวกได้อย่างไร ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ที่ทำมาทั้งหมดที่เธอเธอทำมาอะไรทำมาถึงป้าทำมามันเป็นกิจการของคนอื่น
ครับ
ทำให้คนอื่นเขาดีได้ทำไมทำให้ตัวเองดีไม่ได้
อืม
ทำไมถึงบังคับตัวเองไม่ได้ทำไมถึงสั่งตัวเองไม่ได้วันนี้ดีไหมทำไมป้าทำได้เพราะป้าสั่งตัวเองได้
ครับ ครับ
สั่งว่าวันนี้ไปนะเงินของเรานะงานของเรานะ
อ่า
กิจการของเรานะ